กองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่8ดได้มอบบ้านให้กับน้องทหารกองประจำการที่มีฐานะยกากจนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะที่บ้านเลขที่28หมู่8บ้านโนนตูมตำบลโนนอุดมอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแกน่นพันโทสรเชษด,ดีเอื้อผู้บังคับกองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่8ด เป็นประธานในพิธีสงมอบบ้านให้กับครอบครัวของพลทหารพร้อมพันเกตแก้วทหารใหม่ผลัดที่สองประจำปี2566ตามโครงการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับกำลังพลที่มีฐานะค่อนข้างยากจนนะคะตามนโยบายของกองทัพบ,บกในการดูแลสวัสดิภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวกำลังพลซึ่งได้รับการสนับสนุนเรื่องวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างจากบริษัทเอี่ยมเซง2,003จำกัด โดยมีส่วนราชการผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่รวมให้การต้อนรับค่ะ ทั้งนี้นะคะสืบเนื่องมาจากนโยบายของกองทัพบ,บกและกองทัพภาคที่2ที่ให้หน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่2ซึ่งนอกจากจะดูแลประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบแล้วนะคะก็ให้ดูแลสภาพความเป็นอยู่ของทหารกองประจําการของหน่วยทั้งภายในหน่วยและภายนอกหน่วยอย่างต่อเนื่องด้วยโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาด้านที่พักอาศัยให้หน่วยบูรณาการทั้งทางภาครัฐและเอกชนให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ